ช่วยหายใจ ท่อช่วยหายใจอยู่แปดรายนะครับนี่คือสิ่งที่ เป็นการรายงานเกิดขึ้นมา สถานการณ์ของยอดตัวเลขโดยรวมของระลอกใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะครับ ทางกรมควบคุมโรคก็ได้จำแนกออกมาเป็นตารางแยกสองจังหวัดออกจากจังหวัดอื่นๆนะครับเราจะเห็นว่า สมุทรสาครยอดรวมของวันนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จังหวัดอื่นๆอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไปดูนี่ฮะ ยอดสะสมนะครับของ สมุทรสาคร จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสอง คิดเป็นประมาณสักเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดสิบเก้า เศษๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ของทางกรุงเทพมหานครยอดสะสมจะอยู่ที่ แปดร้อยสอง รายนะครับก็จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆอีก เจ็ดสิบ กว่าจังหวัดนะครับก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก รายจะอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับเราจะเห็นว่า ของสมุทรสาครเนี่ยเดินไปค้นหาเชิงรุกอันนี้จะเยอะกว่าคือหมื่นกว่ารายนะครับ ส่วนของทางกทมเนี่ยเดินเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลจะเยอะกว่าคือเจ็ดร้อยแปดสิบรายนะครับ ส่วนของทาง ต่างจังหวัดอีก เจ็ดสิบห้า จังหวัดก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่เดินเข้ามาในระบบของการบริการในโรงพยาบาลนะครับก็เกือบเกือบครึ่งครึ่งครับที่เหลือก็ไปค้นหาเชิงรุกอีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม รายนะครับ สถานการณ์ตรงนี้นะครับสีเขียวเนี่ยเราอยากจะ จะบอกว่าถ้าให้เป็นศูนย์เลยได้ไหมก็ก็คงยากแต่ว่าอย่างที่ว่านะครับก็คงคล้ายๆเรื่องของการควบคุมโรคอื่นๆนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่ถ้าศูนย์ได้ก็จะดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญจะอยู่ที่สองจังหวัดนี้ซึ่งกรุงเทพและ ทางสมุทรสาครณตอนนี้มีการประชุมปรึกษาหารือกันทุกวันนะครับก็เดี๋ยวผมจะขยายความเรื่องของกรุงเทพเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก่อนไปตรงนั้นมาดูที่ภาพของแผนภูมินะครับการค้นหา รายวันที่เป็นเชิงรุกเนี่ยยังเห็นเป็นเหมือนยอดตึก นะครับสี เหลืองเนี่ยนะฮะ เป็นแผงอยู่ด้านหลังเนี่ยวันนี้เจ็ดห้าหนึ่งก็ยังเป็นแผงอย่างนี้อยู่เพราะเราจะค้นหาเชิงรุกกันไปเป็นสัปดาห์นะครับ แต่ว่าถ้าจะหยุดนะครับวันหนึ่งอย่างที่บอกว่าเราค้นหาประมาณหมื่นรายต้องเสียเงินประมาณวันละยี่สิบล้านวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย ใช้จ่ายไม่น้อยเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่การค้นหาก็เป็นเรื่องสำคัญการใช้จ่ายก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน เราจะต้องเซตสมดุลตรงนี้อย่างไรเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยที่ประชุมที่ศบคชุดเล็กนะครับโดยท่านเลขาสมช.
ก็ได้พูดคุยกันว่าเออเราจะมีระบบรายงานที่เกิดขึ้นจากกรมควบคุมโรคตรงนี้ไปสักระยะหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้ไปค้นเป็นเพราะว่า ระบบของการ ค้นหาจะต้องมีการเว้นช่วงว่างไปเนี่ยจะต้องหาคำตอบมาบอกกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่า ตัวเลขจะทรงอย่างนี้หรือจะลดไปกว่านี้ถ้าไม่ค้นก็ไม่เจอถ้าค้นก็เจอแล้วเราจะต้องตอบกับพี่น้องประชาชนอย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางทีมของสมุทรสาครกับทีมของทางกรมควบคุมโรคก็จะพยายามที่จะนำหลักการวิชาการมานะครับโดยทั่วไปแล้วถ้าอยู่กันเป็นแสนก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องหากันเป็นแสนอย่างนั้นเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็มากมายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเมื่อเรารู้แล้วว่าเขาติดโรคกันอย่างนี้ใช้ระบบในการควบคุมโรคแล้วก็ระบบตัวนั้นอีกสักระยะหนึ่งค่อยไปสุ่มหาตรวจอีกทีหนึ่งก็จะดีเพราะว่าเรารู้ว่าระยะของโรคก็คือประมาณสิบสี่วันนะครับหรือยี่สิบแปดวันก็จะต้องลดน้อยลงเพราะฉะนั้นการไปค้นทุกวันทุกวันจะมีประโยชน์อะไรอย่างไรก็จะต้องมาพูดคุยกันนะครับ แต่ในสถานการณ์ความเป็นจริงนี้ ผมเองในฐานะโฆษกนะครับของศบคกับทีมผู้ช่วยโฆษกก็จะพยายามหาชุดข้อมูลที่เป็นจริงทั้งหมดนะครับมารายงานให้ทราบนะครับถ้าไม่รายงานก็จะมีเหตุผลว่าไม่รายงานเพราะอะไรนะครับวันนี้ ของระบบของการที่ค้นหาอยู่ในระบบบริการเนี่ยอยู่ที่สี่สิบห้าตัวเลขตัวนี้นะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับเมื่อวานนี้ยี่สิบกว่าวันนี้ก็สี่สิบกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ก็อย่างที่บอกว่า ยัง วางใจไม่ได้นะครับว่า คนใกล้ตัวของเราเนี่ยติดเชื้อไม่ติดเชื้อให้คิดว่ายังมีอยู่ไว้ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ปลอดเชื้อณตอนนี้โดยการสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยกันไว้ตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆนะครับ มาดูที่ตารางแสดงถึงการเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลนะครับสมุทรสาครนะครับซ้ายมือข้างล่างนี้นี่นะครับ ก็ยังเป็นนำโด่งอยู่นะครับสามสิบหกรายจะเห็นนะครับอายุน้อยๆเนี่ยเพศหญิงหนึ่งปีเนี่ยก็อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เป็นเมียนมาที่เดินเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลของเราเราก็ให้การบริการเขาอีกยี่สิบสี่รายเป็นไทยสิบสองนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอาการเนี่ยในลักษณะของโรคที่เราได้เรียนรู้กันนะครับเพราะฉะนั้นการไม่มีอาการเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก็คือว่า คนคนนั้นก็ไม่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรมากมายนักแต่ข้อเสียก็คือว่าติดต่อได้ง่ายเหลือเกินนะครับเพราะว่าเขาไม่มีอาการนี่ก็ ละอองฝอยน้ำลายทั้งหลายก็จะไปกระจายไปสู่คนอื่นได้ <coughs> นะครับ นี่คือสิ่งที่ <coughs> เราเรียนรู้กันมา สักพักใหญ่แล้วนะครับกับเรื่องของการ แสดงออกทางอาการของโรคนี้ ไปดูในการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด รายนะครับ ก็จะพบว่าสมุทรสาครก็เป็นกลุ่มใหญ่นะครับนี่ฮะเจ็ดร้อยห้าสิบ รายเลยนะครับ มีแค่ราชบุรีเท่านั้นที่อีกหนึ่งรายนะครับ ตอนนี้โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสัญชาติเมียนมานะครับห้าร้อยกว่ารายอย่างที่บอกนี่ฮะมากกว่าในประเทศเขาอีกซะอีกนะครับมาเรามาเจอในประเทศของเราอย่างนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่จะประเทศไหนก็แล้วแต่เราดูแลเขาพอ รู้ว่าเขามีเชื้ออยู่ก็ดูแลเขาอย่างดีนะครับ ไปดูในรายที่มาจากทางต่างประเทศนะครับ โดย เอส คิว หรือ เอ เอส คิว ได้ได้มีการให้พวกเขาได้อยู่นะครับก็คืออิสราเอล มาเลเซีย ปากีสถาน สหราชอาณาจักร สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับ สหรัฐอเมริกา รัสเซีย เอธิโอเปีย เยอรมนีนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เรารายงานเป็นประจำ แล้วก็ตามด้วยเบลเยียม สเปน และฝรั่งเศสนะครับ ส่วนใหญ่ก็ หนึ่งถึงสอง รายนะครับ แต่ว่าเรามีระบบของการคัดกรองแล้วพวกเขาก็เข้าสู่ระบบของ เอ เอส คิว และ เอส คิว ในแต่ละที่นะครับก็ต้องขอบคุณทางจังหวัดต่างๆ ทั้งสมุทรปราการชลบุรี กทมนะครับ หลายจังหวัด บอกว่าตัวเลขฉันเพิ่มเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่า คนของจังหวัดฉันป่วยนะ แต่เพราะว่าฉันช่วยประเทศในการที่จะรับคนที่เป็น เอ เอส คิว ต่างๆ หรือ เอส คิว ต่างๆ อยู่ในนี้ด้วย ต้องขอบคุณนะครับทางจังหวัดต่างๆ เหล่านี้นะครับ ที่ทำให้เราเห็นตัวเลขเพิ่มขึ้น แต่เราจะ เวลารายงานเราจะแยกคัดกรองเอ่อแยกตัวเลขที่เกิดขึ้นจากการคัดกรองจากระบบ เอส คิว หรือ เอ เอส คิว แยกออกมาต่างหากนะครับ อย่างเช่นตารางที่อยู่ใน ใน การรายงานประจำวันเนี่ยนะครับ ก็จะได้เห็นนะครับ กรุงเทพมหานคร ชลบุรีอะไรต่างๆเนี่ยเราแยกมานะครับ เอ เอส คิว ถึงแม้วันนี้มีรายงานอย่างคนฝรั่งเศสมาอยู่ใน เอ เอส คิว ก็ไม่ได้อยู่ในนี้นะครับ ชลบุรีก็ยังเป็นศูนย์วันนี้อยู่ ต้องขอบคุณทางชาวภาคจังหวัดในภาคตะวันออกที่วันนี้เนี่ยเกือบทุกจังหวัดในภาคตะวันออกเนี่ยเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ กรุงเทพมหานครมีสาม สมุทรสาครเจ็ดแปดหกนะครับ มีราชบุรีที่บอกว่าวันนี้เพิ่มหนึ่งนะครับ สมุทรสงครามเพิ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็มีที่จังหวัดตากถึงที่ว่าวันนี้เพิ่มขึ้นมาห้ารายนะครับ ที่บอกว่าจะมีการ ดูขอประกาศในบางพื้นที่ของเขาในการที่จะควบคุมเข้มข้นเข้มข้นขึ้นนะครับ จังหวัดอื่นๆก็ไม่มีตัวเลขเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตแขวนไว้อยู่ใน เฟซบุ๊ก ทางศูนย์ข้อมูล COVID ต่อไปนะครับ มีชุดข้อมูลโดยละเอียดของทางกทม วันนี้ทางผู้ตรวจราชการของทางกรุงเทพมหานครนะครับนายแพทย์สุนทรก็เอามาบอกถึงในรายละเอียดของการทำงานเชิงรุก ของกรุงเทพมหานครเพื่อจะค้นหาผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ที่ติดขอบกับทางสมุทรสาครก็พบหลายพื้นที่นะครับ ตอนนี้เอามาตัวเลขมาให้ดูอย่างกรณีของการที่มีเขตที่มีการป่วยสะสมสูงสุด ห้า อันดับแรกมีที่ไหนบ้างครับ บางขุนเทียนครับ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ต่อแสนประชากร ภาษีเจริญ สามสิบแปดจุดเก้า ต่อแสนประชากร บางพลัดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหก ต่อแสนประชากร และบางรักอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ต่อแสนประชากร ธนบุรีอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสาม ต่อประชากร แต่ว่าถ้าสะสมสูงสุดอันนี้ก็มีตัวเลขที่ตัวตัวหนังสือที่แตกต่างกันไปนิดหน่อยไม่ค่อยมากเท่าไหร่นักนะครับ ก็สลับอันดับเท่านั้นเอง ก็ใส่สีออกมาเป็นส้มหลายๆโทนให้ท่านได้เห็นนะครับ ไปดูว่าการตรวจเชิงรุกพอพูดถึงอยู่ในโรงงานนะครับ โรงงานของสมุทรสาครใช้วิธีอะไร กรุงเทพมหานครในเขตที่ใกล้ใกล้เคียงกันกับทางสมุทรสาคร ก็บอกว่าจะใช้วิธีการที่ใกล้เคียงกันกับทางสมุทรสาครในการตรวจหาครับ วันนี้มีชุดข้อมูลตัวเลขขึ้นมา ภาษีเจริญมีจำนวนโรงงานทั้งหมดที่เข้าไปตรวจนี่สิบเอ็ด โรงงานนะครับ มีแรงงานทั้งหมด ห้าพันหกร้อยสามสิบห้า เขาก็ไปสุ่มตัวตรวจนะครับ ได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็น Active Case Finding อยู่ในชุมชนด้วย รอบๆโรงงานด้วยนะครับ อีก สามร้อย กว่า เพราะคนที่อยู่ในโรงงานก็ไม่ได้พักในโรงงานก็มาพักรอบๆ เพราะฉะนั้นการตรวจก็ต้องตรวจไปทั้งชุมชนด้วยนะครับ ผลออกมาของภาษีเจริญเจอเข้าไป ยี่สิบหก คนเนี่ยนะครับ บางบอนครับมี ยี่สิบสี่ โรงงานตรวจไป สามพัน กว่านะครับ แล้วก็มี สุ่มตัวอย่างเข้าไปนะครับ แรงงานเนี่ยมีน้อยนะครับ แต่อันนี้เอาทั้งแรงงานทั้งชุมชนที่อยู่รอบๆเข้าไปตรวจด้วย ตัวเลขก็เลยสูงกว่าในโรงงานนะครับ ก็แต่ว่าก็ไม่เจอเท่าไหร่นักนะครับ เจอแค่แปดนะครับ ส่วนบางขุนเทียนครับ ยี่สิบห้า โรงงาน มีคนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนนะครับ ก็ไปตรวจในชุมชนด้วย หกพัน กว่านะครับ ก็พบมา สิบสอง นะครับ ส่วนหนองแขม บางแค จอมทอง ก็เข้าไปตรวจตามตัวเลขต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่ว่าไม่เจอเลยนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณมากๆ โดยรวมแล้วทั้งหมด แปดสิบสี่ โรงงานใน หก เขตนี้นะครับ แล้วเจอก็เจอแรงงานประมาณสัก สามหมื่นสองพัน กว่าคนนะครับ แต่สุ่มมาประมาณสัก เจ็ดพัน กว่านะครับ ได้ ผู้ป่วยมา สี่สิบหก คน นี่คือข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้ ก็นำเรียนว่า เอ่อเราได้เรียนรู้จากวิธีการทั้งสองจังหวัดนี้ ต้องขอส่งแรงกายแรงใจนะครับของทั้งกรุงเทพมหานครและก็สมุทรสาครนะครับ ว่าให้ทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่เลยนะครับ ผมเองในฐานะของ โฆษก แล้วก็เป็นผู้ตรวจราชการของเขตสุขภาพที่สิบก็ได้ส่งทีมมาช่วยทางสมุทรสาครลงไปตรวจลงไปช่วยกันในการทำงานที่สมุทรสาครไม่ใช่เขตเขตทางอีสานอย่างเดียวนะครับทั่วประเทศเลยตอนนี้ส่งกันมานะครับมีทีมฮีโร่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาจากทั่วประเทศเข้ามาช่วยสมุทรสาครกันอยู่ก็ฝากทุกๆท่านได้เป็นกำลัง แรงใจนะครับให้กับพวกเขาด้วยนะครับที่เข้ามา มาดูวันนี้มีชุดข้อมูลเพิ่มเติมจากทางวช.นะครับโดยทางกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้ทำแบบสำรวจนะครับ ความเห็นต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า โดยใช้เครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏสามสิบแปดแห่งนะครับเก็บข้อมูลจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจำนวนถึง เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าคนนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ไปสำรวจ ในเรื่องของเอ่อระดับการศึกษาตั้งแต่ม.ต้นถึงปริญญาตรีนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นม.ต้นม.ต้นกับปริญญาตรีอนุปริญญาเนี่ยนะครับที่ตอบแบบสอบถามมาเยอะสุดนะครับเป็นส่วนของรัฐบาลประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มากกว่าเอกชนซึ่งมีอยู่แค่ สิบห้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พบว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการในการเรียนออนไลน์นะครับ มากที่สุดคือโทรศัพท์มือถือครับอันนี้ง่ายเพราะเด็กๆมีกันนะครับ ไม่เด็กแล้วล่ะม.ต้นม.ปลายนี่ก็เป็นวัยรุ่นขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนแทบจะมีตรงนี้ใช้กันแล้วก็โน้ตบุ๊กรองลงมา เจ็ดสิบเอ็ด กับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมๆกันแล้วก็ก็บางคนอาจจะมีมากกว่าหนึ่ง device หรือว่าหนึ่งอุปกรณ์ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ยอดฮิตที่เขาใช้กันอยู่ แล้วเขาใช้กันมากมายแค่ไหนครับก็พบว่าการสอนออนไลน์เนี่ยนะครับ ก็แบ่งไปในตามจังหวัดที่ควบคุมสูงสุดตัวหนังสืออาจจะเล็กสักนิดหนึ่งนะครับแต่ผมอ่ะใช้เมาส์สักนิดหนึ่งนะครับชี้ให้เห็นนะครับสอนออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยนะครับในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุด ยี่สิบแปด จังหวัดในช่วงตอนแรกเนี่ย ใช้กันถึง แปดสิบแปดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นี่ต้องขอบคุณทางผู้จัดการศึกษาในระบบต่างๆของพื้นที่ควบคุมสูงสุดเพราะเราต้องการให้เด็กอยู่ห่างกันไว้นั้นระบบของการสอนออนไลน์ถือว่าดีในจุดที่มีการแพร่ระบาดของโรคมากนะครับ ส่วนของพื้นที่ควบคุมก็ใช้ ผสมผสานนะครับก็คือสอนในห้องเรียนทั้งหมดอ่าอันนี้เยอะหน่อยหน่อยหนึ่งเพราะเขายังต้องใช้อยู่นะครับแต่ไงก็ตามแต่ สองเปอร์เซ็นต์ นี้ก็สองส่วนนี้ก็คือครึ่งครึ่งอ่ะนะครับก็คือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งออนไลน์แล้วก็ทั้งหมดแล้วบวกกับออนไลน์แล้วก็มีเรื่องของห้องเรียนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องปรับตัวกันนะครับทั้งผู้เรียนแล้วก็ผู้สอนนะครับ โดยมาดูนะครับในกราฟสุดท้ายเนี่ยนะครับ ถามว่าเราเข้าไปสู่ New Normal ได้ไหม สอนออนไลน์ทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งนะครับอันนี้ต้องขอบคุณนะครับกับทีมของคณาจารย์เขาบอกว่าสอนออนไลน์เหนื่อยมากผมผมก็มีญาติเป็นครูนะครับเขาก็บอกว่าโอ้โห ต้องปรับตัวเยอะเลยแล้วก็เหนื่อยเวลาที่จะบอกให้เด็กๆมาสนใจครูสอนผ่านออนไลน์ต้องใช้เทคนิควิธีที่ซึ่งแปลกใหม่ไปทั้งหมดเลยนะครับก็ลำบากเหมือนกันแต่ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยต้องขอบคุณว่า มาสอนออนไลน์ทั้งหมดถึง สี่สิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ผสมผสานระหว่างออนไลน์และห้องเรียนอีก ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ รวมแล้วสองอย่างนี้ก็เกิน ประมาณสัก แปดสิบ เกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละเหลืออยู่ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สอนในห้องเรียนทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ new normal ของเราที่เราจะต้องขยับไปสู่ด้านนี้นะครับภาครัฐเอกชนปรับตัวดีพอๆกันเลยนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะให้เป็นข้อสรุปแล้วฝากทุกๆคน ยอมรับกับวิธีนี้ ก็เราก็เห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้ หลายๆส่วนเมื่อเช้านี้ก็คุยกันในห้องประชุมของทางศบคชุดเล็กว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องปรับการเรียนการสอนออกมาทางด้านนี้เพราะว่าเราต้องอยู่กับโรคนี้นะครับท่านประธานก็เน้นย้ำว่า คงไม่ใช่เป็นการปิดการศึกษา ไปทั้งหมดแล้วนั้นตอนนี้ต้องมีปิดปิดเปิดเปิดคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ตามการเปลี่ยนแปลงของโรคหรือการไปแพร่ระบาดของโรคเพราะฉะนั้น เครื่องมือในการที่เราจะมาใช้ก็คือการสอนการเรียนการสอนออนไลน์ต้องมาใช้แล้วตอนนี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้ว่าเพิ่งเกิดขึ้นนะครับถ้าเราย้อนกลับไป เห็นโรงเรียนกวดวิชาหลายแห่ง ซึ่งเด็กๆเราไปเสียเงินเรียนนะครับแต่ละคอร์สแต่ละทั้งหลายเป็นหลักพันหลักหมื่นเนี่ยนะครับเด็กๆไปนั่งอยู่ในห้องเรียนนั้นไปจิ้ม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 คือเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ครูก็อยู่ใน ในในจอตู้เนี่ยฮะแต่ละคนก็นั่งเป็นข้อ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 ของตัวเองไป ซึ่งอาจารย์ที่สอนอยู่ในนั้นก็เป็นการอัดเทปเป็นวิดีโอเป็นสื่อการสอนซึ่งทำซ้ำ นะครับมีชื่อของ ยี่ห้อของ การสอนออนไลน์นะครับ on demand on อะไรทั้งหลายนี่ผมไม่ได้โฆษณานะครับหมายถึงว่าขึ้นอยู่กับผู้ที่ใช้เนี่ย ใช้ระบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ สำคัญที่สุดก็คือครูผู้สอนที่อยู่ใน การบันทึกไว้อยู่ในการ รูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นไฟล์อะไรต่างๆอยู่ในนั้นเนี่ย เขาไม่ได้เทคนิคไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญสำคัญอยู่เทคนิคของคนสอนครับเพราะฉะนั้นถ้ากระทรวงศึกษาธิการนะครับหรือไม่ต้องไม่ต้องกระทรวงนะครับหมายถึงภาคเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเรามี การจัดการเรียนการสอนตอนนี้เข้าไปอยู่ในออนไลน์ได้มากที่สุดเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เราจะต้องขยับเข้าไปสู่โลกของความเป็นจริงซึ่ง ไวรัสตัวนี้เปลี่ยนแปลงโลกของเราไปเป็นอย่างนี้แล้ว ก็การมีระยะห่างก็จะทำให้เราปลอดภัยปลอดโรคขณะเดียวกันการเรียนรู้ก็ไม่ได้ถูกปิดกั้นแต่อย่างใดแถมอาจจะสนุกสนานซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเจอคุณครูดีๆคุณครูที่สอนสนุกสนานสอนตลกนะครับสอนอะไรต่างๆแล้วเด็กๆติดแล้วก็ชอบที่จะดูก็จะได้ประโยชน์จากตรงนั้นด้วยนะครับก็ฝากไว้ในช่วงของตอนนี้นะครับในการสรุปของที่ประชุมมาครับขอบคุณครับ ยอดมีคำถามไหมครับ
ครับวันนี้ไม่มีประเด็นคำถามนะครับแต่ว่าในช่วงสัปดาห์หน้าจะเป็นเทศกาลตรุษจีนนะครับประชาชนฝากถามคุณหมอแล้วก็อยากให้แนะนำในคำแนะนำที่เป็นประโยชน์เรื่องของการจับจ่ายซื้อของแล้วก็การเดินทางด้วยครับ
ครับผมฮะถ้า เราจำได้นะครับปีที่แล้ว ตรุษจีนจะอยู่ปลายเดือนมกราคม เป็นช่วงเวลาที่เรายังไม่ได้มีการแพร่ระบาดมากมายนะครับเรายังใช้ชีวิตได้ปกติ นะตอนนั้นก็ยังหยุดกันได้สบายเลยแต่ขณะเดียวกัน ผมเองในฐานะที่อยู่กระทรวงสาธารณสุขยังจำได้เลยครับว่าตรุษจีนของประเทศจีนเขาปิดเมืองทั้งหมด จนกระทั่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงต้องออกมาออกเทปแล้วก็พูดถึงว่าตรุษจีนปีนี้เงียบเหงาหนอใช้ภาษากลอนของเขามาบอกปลอบประโลมคนของคนจีนของเขานะครับ แต่ของไทยเราปีนี้ก็อยู่ในสภาวะของการแพร่ระบาดของ COVID แต่เราไม่ถึงขนาดของเขา นะครับเรายังไม่ต้องปิดเมืองปิดอะไรมากมายอย่างนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับเพราะพวกเราร่วมมือกันตรุษจีนปีนี้ของเราก็จะต้องได้รับความร่วมมือต่อ การแพร่กระจายของเชื้อโรคเป็นอย่างไรผ่านการอาหารการกินผ่านพบปะ แล้วโดยเฉพาะในเรื่องของการแพร่ระบาดในครอบครัว ก็วันนี้ก็ต้องฝากครับ นี่คือเอ่อ ภาพของ การรณรงค์ของกรมควบคุมโรคนะครับบวกร่วมกันกับทางสสสนะครับ ข้าวของที่เราจะต้องจับจ่าย ไหว้เจ้าต้องหยิบจับต้องอะไรทั้งหลายตอนนี้ต้องพยายามล้างมือสวมหน้ากากนะครับแล้วก็สัมผัสทั้งหลายนี่มีความสำคัญนะครับรวมถึงการรวมญาติด้วยกันทั้งหลายเนี่ยก็ต้องรักษาระยะห่างเจอกันได้ฮะไม่เป็นไรเราไม่ได้ถึงขนาดอย่างนั้นแต่ว่าต้องมีหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยหรือถ้าจะใช้ระบบออนไลน์เหมือนอย่างอาม่าเนี่ยอากงอาม่าชวนลูกหลานกตัญญูรู้กันรู้ทัน COVID โดยการที่จะพบกันออนไลน์ก็ได้ถ้าห่างกันนะครับไกลๆไม่ต้องเดินทางกันมากก็ได้ขณะเดียวกันเรื่องของอั่งเปาอันนี้สำคัญเลยนะครับ คนที่ทำงานต้องให้กับพ่อแม่อากงอาม่านะครับหรือว่าให้กับลูกหลาน ไม่ต้องใช้เงินสดละซองก็ไม่ต้องสัมผัสกันใช้เรื่องของออนไลน์กันนะครับนี่คือสิ่งที่ เป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็เข้ากับบรรยากาศปีนี้นะครับเราเชื่อว่าปีนี้เราจะดีกว่าปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องที่ดีๆจะต้องเกิดขึ้นก็เริ่มต้นตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยนะครับก็ฝากให้ทุกๆท่านได้ดูแลครอบครัวของท่านซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของทุกครอบครัวของประเทศชาติด้วยนะครับสังคมเล็กๆอย่างนี้แหละครับที่เราจะทำให้ เราเองปลอดภัยคนที่เรารักปลอดภัยและก็ประเทศชาติปลอดภัยกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอขอบพระคุณนะครับท่านโฆษกศบคนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินครับคุณผู้ชมในวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นี้จะเป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันศุกร์ที่ สิบสอง ถือว่าเป็นวันหยุดราชการที่คณะรัฐมนตรีได้ประกาศออกมาเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของมาตรการปฏิบัติตัวนะครับในช่วงของเทศกาลตรุษจีนก็ดีหรือแม้แต่กระทั่งวันวาเลนไทน์ยังคงต้องฝากเน้นย้ำประชาชนในเรื่องของการปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด